ยังไงบ้างคะเห็นว่าทริปนี้ก็
เยี่ยมเลยครับผมมันเป็นทริปที่ต้องบอกว่าเราไม่เคยไปมาลดีฟมาก่อนแล้วเราก็ไม่เคยไปเที่ยวทะเลที่ ธรรมชาติขนาดนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นปลื้มมากแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาส ไปเที่ยวในประเทศหรือเมืองเกาะที่แบบสวยงามขนาดนี้ครับผม
ไปกันกี่คน
ไปกัน5คนครับผมมีผมนะครับมีพี่อาน้องปริศน้องใหม่ของพี่อานะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่กู้พี่นัทพี่กู้พี่นัทก็คือเพื่อนพี่อานี่เองครับผมก็ จริงๆทีมก็เหมือนที่ทีมที่ไปเยอรมันครับผมแค่เพิ่มน้องปริศมาเท่านั้นเอง
ไปกี่วันเอ่ย
4 วันครับ4 วัน4 วันโดดน้ำเล่นน้ำทุกวันเลยครับผม
คล้ำขึ้นไหมไม่ค่อยไม่คล้ำเลยทำไมไม่คล้ำเลย
น้ำมัน ไม่นะครับเพราะว่า เราตีกอล์ฟอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมว่ามันคงไม่คล้ำไปกว่านี้แล้วครับสองเราป้องกันเป็นเพราะว่าเรามีครีมกันแดดที่ work ครับ
เออมีแอบโชว์ซิกแพคด้วย
พี่ครับมันร้อนมากครับไม่ได้โชว์หรอกครับคือผมต้องบอกนี่นะครับว่าผมไม่ได้จะโชว์นะครับแต่คือ มันร้อนมากครับ
โชว์ก็ไม่ว่านะ
ไม่ว่าใช่ไหมครับขอบคุณครับแต่คือมันร้อนมากซะจนแบบเรา ไม่อยากใส่เสื้อ
อืม
ก็เลยแบบจริงๆรอบรีสอร์ทก็เนี่ยครับก็เดินอย่างนั้นเลยซึ่งทุกคนเขาก็ทำกันหมดครับมันก็เป็นแบบไลฟ์สไตล์ของการไปเที่ยวทะเลถ้าคุณจะมาใส่เสื้อมันก็ไม่ใช่มันผมว่าน่าจะแบบ
ชาวเน็ตก็ชมแบบขาวอมชมพู
สบายๆครับ
ชมพูเลย
อะไรเงี้ย
ขอบคุณครับเหมือนในเพียงชายเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่บ่อยครั้งที่จะได้เห็นเจมส์ในรูปลักษณ์แบบนี้
นานๆทีนานๆทีมีโอกาสเมื่อมันมีโอกาสจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับคืออย่างที่บอกว่า
อืม
ด้วยบรรยากาศด้วยความร้อนที่มันร้อนจริงๆมันพาไปแล้วเราก็เลยแบบ ถ่ายรูปโปรโมทอาคมหน่อยเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ ออ๋อตั้งใจคือโปรโมทอาคม
ด้วยครับด้วยเพราะอาคม on air อยู่ด้วยอยากให้ทุกคนดูด้วยครับผม
คืนกำไรให้แฟนคลับไหมคะ
ก็แล้วแต่ครับ
เวลาแฟนคลับมาแซวเขินไหมคะ
หลังจากโชว์แล้วมีพวกแฟชั่น feel นี้มาบ้างไหม
ยังไม่มีเคยมีแล้วแต่อย่างเก่งก็นิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรครับคือไม่ได้เยอะมากแต่ว่า สิ่งที่ผมงงก็คือกลับมานี่คนพูดถึงภาพที่ผมไปมาลดีฟเยอะมากอะไรเงี้ยครับ
ผู้จัดการเขาถ่ายลงไง
ผู้จัดการก็ถ่ายลงเนาะจริงๆผมก็ไม่ได้บอกให้เขาลงนะครับคือเราก็ถ่ายแล้วก็เขา ก็คงมีความสุขอะครับ
เขาอยากให้เป็นข่าว
วันเกิดเขาด้วยแหละครับเขาคงมีความสุขครับเขาก็เลยลงรูปรัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขินไหมคะโดนคนแซวเยอะอะไรเงี้ย
เออแต่
ไม่เคยครับผ่านเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษมาได้ก็ โอเคเลยครับเพราะเรื่องนั้นคือ อาบน้ำอยู่ประตูหล่นลงมาเห็นก้นผมด้วย
ยังไม่มีหนังสือเล่มไหนติดต่อมาให้ไปถ่าย
เออยังไม่มีครับยังไม่มีเท่าที่ทราบ
ถ้ามีตั้ง limit ได้ประมาณไหนยังไงครับอย่างประมาณที่ไป
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็
ถ่ายอันเนี้ย
คุยกับทางผู้ใหญ่ด้วยทางช่องด้วยเพราะว่าช่องกับผู้ใหญ่ ก็จะดูงานให้เราอยู่แล้วครับว่ามากน้อยแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าถ้าเวลามันใช่หรือว่าอะไรที่มันได้ที่เขาลงคุยกันแล้วลงตัวอะไรอย่างเงี้ยครับมันโอเคอยู่แล้วครับส่วนหนึ่งคือ แล้วแต่โอกาสด้วยครับเพราะว่าผมก็ว่าเราก็ไม่ได้แบบ หุ่นบึกอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบพยายามทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเท่านั้นเอง
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่